อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเคค่ะพี่ตอนนี้ฝนกำลังเรียกแกร็บไปค่ะ เดี๋ยวไปตอนนี้เลยค่ะ ฮัลโหลว่าไงคะพี่
ฝนหมอว่ายังไงบ้าง
หมอบอกว่าพักผ่อนน้อยแล้วก็เครียดสะสมค่ะ แต่พี่ไม่ต้องเป็นห่วงฝนนะคะ
พี่จองตั๋วให้ฝนไปพักผ่อนที่เชียงใหม่แล้วนะ ฝนต้องไปพัก
แต่โปรเจกต์นี้ฝนตั้งใจทำ
ไปเถอะ ถือว่าเป็นคำสั่งจากพี่ เราโหมงานจนเป็นลมลงไปอีกจะทำยังไง ทีมเราขาดเธอไม่ได้นะฝน พี่รู้ว่าเราเป็นห่วงงาน แต่เธอก็ต้องเป็นห่วงสุขภาพของเธอด้วย ถือว่าเป็นคำสั่ง ปฏิเสธไม่ได้ พี่จองตั๋วรถไฟไปกลับเชียงใหม่ให้เธอแล้ว เข้าใจไหม
ลุงครับไปโรงแรมธานินครับ
คุณคะ ไปโรงแรมธานินใช่ไหมคะ ขอติดรถไปด้วยคนได้ไหมคะ พอดีรีบมากเลยค่ะ เดี๋ยวจ่ายให้2 เท่าเลย
ไม่เป็นไรครับทางเดียวกัน
โอเคค่ะ
อันนี้มาทำงานเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ มาพักค่ะ
อ๋อครับมาเที่ยวก็ช้าๆหน่อยนะครับอย่ารีบเกิน
โอเคค่ะ นี่นะคะพี่ขอบคุณนะคะ เอาเป็นไข่ลวกหนึ่งแล้วก็โอวัลตินหนึ่งค่ะ
ขอโทษนะครับนั่งด้วยได้ไหมครับ
เอาคุณได้ค่ะนั่งค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
เมื่อวานลืมขอบคุณเลยขอบคุณนะคะที่ช่วยให้ส่งงานทัน
อ๋อเรื่องเมื่อวานไม่เป็นไรครับผมยินดีครับ
แล้วอันนี้คุณสั่งอะไรไปอ่ะ
อ๋อผมสั่งไข่ลวกครับ
เอ้าชอบเหมือนกันเลย
ใช่ครับอร่อยดีอ้าวเห็นเมื่อวานคุณบอกคุณมาพักนี่แล้วคุณมานั่งทำงานทำไมครับ
เป็นห่วงงานนิดหน่อยอะค่ะ
อันนี้คือนิดหน่อยเหรอครับ
นิดหน่อยค่ะ
เออผมเห็นคุณดูเครียดนะครับช่วงเนี้ยไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำกับผมไหม
ขายตรงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
คุณเป็นคนชอบถ่ายรูปเหรอคะ
ใช่ครับผมอยากเก็บช่วงเวลานี้ไว้ครับเพราะบรรยากาศแบบเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมจะเจออีกทีเมื่อไหร่ เพราะอีกไม่กี่วันผมก็ต้องทำคีโมแล้วเพราะผมเป็นมะเร็งครับ
อืมขอโทษนะคะแต่ยังไงฉันก็เชื่อว่าคุณต้องผ่านโรคนี้ไปได้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรเลยครับผมทำใจได้แล้วล่ะ ผมได้ชีวิตคุ้มละการได้เจอผู้คนมากมาย ได้เจออะไรต่างๆนานา คุณรู้ไหมถ้าผมไม่ป่วยอะผมคงไม่ได้เจอร้านนมที่อร่อยที่สุดหรอกนะเพราะมันเพิ่งเปิดมา5-6 ปีละ ถ้าผมไม่ป่วยผมคงไม่ได้กินอ่ะคุณอ่ะถ้าคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำไปเลยนะครับชีวิตมันสั้นนะคุณ ผมเชื่อ อย่างนั้นครับ
พรุ่งนี้คุณไปไหนไหมอะ
พรุ่งนี้เหรอครับผมว่าผมจะไปเดินป่านะ
ฉันขอไปด้วยได้ไหม
อืม ได้ครับงั้นเจอกันที่หน้าโรงแรม6 โมงนะครับ
โอเคได้
ปล่อย ใจไปตามเพลงที่เปิด ทิ้งเรื่องราวความโกรธเกลียดชังใดๆปล่อย ใจไปกับใคร สักคน ทิ้งเรื่องราวความโกรธเกลียดชังน้อยใจ
อุ้ย
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ กินน้ำก่อนไหมครับ
โอ้ค่ะ
ไหวไหมเนี่ยคุณ
ไหวค่ะ
พักก่อนไหม
ฉันอยากถึงห้องสบายไป
คุณรู้ไหมที่ผมชอบถ่ายรูปอ่ะ มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอะได้อยู่ตรงนั้นจริงๆ ได้เจอบรรยากาศอย่างนี้จริงๆคุณอะควรใช้ชีวิตอย่างช้าๆบ้างไม่ต้องรีบไปซะทุกอย่างหรอก
ฉันกลัวว่าถ้าวันหนึ่งฉันช้าลง ฉันกลัวที่จะไม่ทันคนอื่นอะ
คุณน่ะกลัวไม่ทันตัวเองหรือเปล่า ถ้าเป็นผมนะผมไม่เอาตัวเองไปแข่งกับเวลาหรอก ถ้ารู้ว่ายังไงแข่งไงก็ต้องผิดหวัง ชีวิตเนี้ยยังมีอะไรอีกเยอะเลยครับ ชีวิตมันสั้นนะคุณ คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำไปเถอะ ร่างกายมันพูดไม่ได้นะครับ
ขอบคุณคุณมากๆนะคะ ตั้งแต่ฉันได้เจอคุณเนี่ย อีเมลสักฉบับฉันไม่ได้เปิดเข้าไปอ่านเลย ไม่รู้สิ ฉันคิดว่าทุกอย่างกลับช้าลงมากจริงๆ วันนี้เดินป่าท้าทายมากแล้วก็สนุกมากๆจริงๆนะคะ ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ทำมากสุดก็แค่เดินขึ้นออฟฟิศชั้น3
เปิดหูฟัง ให้ได้ยิน สูดดมได้กลิ่น จึงเข้าใจ เปิดตามองโลกนี้กว้างใหญ่
เวลาที่ผมรู้สึกไม่สบายใจหรือแบบมีเรื่องทุกข์ใจผมชอบมาวัดนี่แหละ
สงบดีนะคะ ทำให้ได้คิดทบทวนเรื่องของตัวเองได้ดีเลย
อืม แล้วเวลาที่คุณแบบมีเรื่องคิดมากเนี่ยคุณชอบไปที่ไหนล่ะ
ฉันน่ะเหรอ ไม่มีหรอก เพราะว่าวันๆโฟกัสแต่งานนั่งแต่หน้าคอม
แล้วตอนนี้คุณรู้สึกยังไงล่ะ
ฉันน่ะเหรอคิดว่าโลกนี้มันกว้างมากแล้วก็มีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะเลย แล้วก็พาตัวเองออกมาจากจุดนี้ได้
อืม เห็นไหมล่ะชีวิตคุณอ่ะยังมีอะไรให้ทำต้องเยอะแยะไม่ใช่ที่คุณต้องทำแต่งานงานงานคุณอ่ะควรหันมาดูแลตัวเองบ้างรักตัวเองเยอะๆคุณรู้ไหม
ค่ะ แต่ตรงนี้ก็เริ่มมืดละ กลับกันดีไหม
ได้ครับ
จริงแล้วคนหรือแมวไม่ต่างกัน
ไม่คุณ ผมว่าตรงนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ
จริง
คุณลองมาถ่ายรูปตรงนี้ไหม
แล้วคนสัตว์
ได้ค่ะ ตรงนี้เหรอ
ในตรงนี้เลยตรงนี้เลยไปไปเชิญเลยครับ
ต้นไม้เราเหมือนกัน
ครับ
เมื่อมองลงมาจากบนฟ้าไกล คงเป็นเพียงเศษหินดินทราย เปรียบเหมือนเป็นจุดสีสีดำบนภาคใหญ่ เราเป็นเพียงละอองสี บนโลกใบนี้ บนโลกใบใหญ่ เราเป็นเพียงละอองสี บนโลกใบนี้ บนโลกใบใหญ่ เราเป็นเพียงละอองสี บนโลกใบนี้ บนโลกใบใหญ่ เราเป็นเพียงละอองสี บนโลกใบนี้ บนโลกใบใหญ่
ฮัลโหลค่ะพี่
ฮัลโหลฝน พี่ของานด่วนอีกชิ้นนึงได้ไหม
โอ้พี่ตอนนี้ฝนเลิกงานแล้วไว้พรุ่งนี้ฝนทำให้นะคะ
รู้ดีสักวันต้องจากกัน ทุกความสัมพันธ์ต้องบอกลา ทุกความรักต้องมีน้ำตา มีคนเข้ามามีคนเสียใจ แต่ความเดียวดายในความโรแมนติก ฉันค้นพบฉันเองอีกคนในต่างมิติ ฉันพูดคุยปลอบใจตัวเองเหมือนคนเสียสติ ฉันไม่อาจหนีจินตนาการ ที่จะปลดปล่อย ฉันจากวังวน ใจผู้คนที่ยังวุ่นวาย ให้ความเดียวดาย เป็นเพื่อนใจ